สวัสดีครับพี่ม่อนแล้วก็คุณผู้ชมครับ
เฮ้ยสัญญาณบอกเมื่อเช้าให้ลองเข้ามาปิดได้ยัง
อ๋อ ก็ถ้ากลัวก็ปิดวันนี้ครับ
อืมคุณ
ถ้ากลัวก็ปิดวันนี้แต่ถ้าคิดว่าต้นทุนต่ำนะครับก็ลุ้นพรุ่งนี้ยังได้อยู่ครับ
ค่ะ เพราะอะไรถึงว่าต้องลุ้นพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาครับพรุ่งนี้น่าจะขึ้นได้ต่อครับผม
ค่ะขึ้นได้ต่อแบบไหนคะ
ขึ้นได้ต่อจากไหน เอาเป็นแนวต้านหลักแล้วกันนะครับแนวต้านหลักของการฟื้นตัวก็อย่างที่บอกไว้ครับ ต้านแรกจะอยู่ที่915นะครับแต่ว่าเป้าที่มองไว้เนี่ยอาจจะ920ถึง925ครับตรงนั้นจะเป็นจังหวะสำหรับการขายแล้วก็ดูเป็นจังหวะอาจจะเริ่ม short ตรงนั้นนะครับ
ก็หมายความพรุ่งนี้ตลาดเด้งแล้วก็จะลง
ช่วงสั้นนะครับช่วงสั้นนะครับอย่าเพิ่งมองไปไกลแบบมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้คือที่เรายังอยู่เนี่ยคือเหมือนกับว่า อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับว่าสิ่งที่เกิด rebound ขึ้นในวันนี้เนี่ยมันเป็นแรงซื้อนะครับของ นัก prop trade หรือเป็นใครก็ไม่รู้ครับที่กำลังทดสอบตลาดอยู่นะครับโดยการซื้อหุ้นในกลุ่มพลังครับที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยไม่มีหุ้นอยู่หรือมีอยู่น้อยนะครับ เพื่อให้ตัวของตลาดเนี่ย ฟื้นตัวเนี่ยกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าสังเกตก็คือแรง short หรือว่าแรงขายที่เกิดหนักๆจากนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยจะออกมาเยอะในทางกลุ่มธนาคารนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าธนาคารเนี่ยมันก็ถูกอยู่แล้วครับ short มาเราก็ซื้อไปเพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ว่า ถ้าไม่มีแรงขายเกิดขึ้นในหุ้นพลังงานนะครับ แรง cover short ของแบงก์เนี่ยอาจจะยังมีเกิดต่อในช่วงสั้นนะครับ
อืม
งงไหมครับ
อืมงงพี่กำลังตามคุณอยู่
ง งก็คือคนที่เคย short หุ้นอยู่เล่นเป็นขาลงนะครับ
<laughs> ค่ะ เออเออค่ะ
อาจจะเป็นนักทุนต่างประเทศหรือว่าเป็น
ค่ะ
prop trade หรืออะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
การ short ลงมามากๆปุ๊บเนี่ยพอเห็นตลาดนะครับ ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เนี่ยคนที่
หนักหนักเออเออค่ะ
short เอาไว้อะครับเขาก็ต้องซื้อหุ้นคืนครับผมื
อ มค่ะ
เพราะนั้นการลงเนี่ยคาดหวังการ rebound แรงๆได้ครับ
อืม
จากแรงของการคนที่ต้องซื้อหุ้นเพื่อไปคืนจากการยืมมา short นะครับผม
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ครับครับผม
ก็คือมันหนักแล้วพอแล้วอ่ะซื้อคืนแล้วก็ดันกลับมา
ก็ เขาเรียก สั่งสอนให้ดูก่อนว่าเป็นอย่างนี้นะเราก็เห็นแล้วว่าแรงขายเขามีทีนี้ปัญหาคือเราจะเล่นยังไงอะครับ
ค่ะ อืมอืม
ก็ ถ้ามีต้นทุนต่ำด้านล่างนะครับที่บอกไว้ก็คือขึ้นมา1370 1380ถึงตรงนั้นคิดว่าอาจจะต้องขายครับเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ขอนั่งดูตลาดครับ
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
ครับผม
ก็มันลงสุดนะคะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้นะคะก็กลับมาที่ว่าเหมือนที่คุณธีรศักดิ์แกตามสั้นๆกันต่อเนื่องนะคะ
ครับครับ ครับผมครับเพราะว่าถ้ามองภาพใหญ่จริงมันจะมีปัญหาคือบางทีการกลับตัวหรือว่าการกลับลำมันจะลำบากเพราะนั้น
ค่ะ
เราดูก็คือเป็นทีละช็อตไปหรือว่าวางภาพระยะยาวได้เพียงแต่ว่าในช่วงสั้นก็ต้องตามรอยต่อในแต่ละจังหวะด้วยครับ
แต่ถ้าไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ต้องตาม
ไม่รู้อะไรก็ต้องไปศึกษาครับหรือว่าไปดูข้อมูลหาข้อมูลครับฟังพี่ม่อนนี่ก็ได้นะครับได้ประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่าเราก็มา
โอ้คนฟังทั่วประเทศเลยนะคุณธีรศักดิ์เดี๋ยวนี้ห้องค้าทั่วประเทศอ่ะไปซื้อจานเฉพาะเลยแล้วมาดูช่องทีวีสุวรรณภูมิตอน4
process ต่อครับ
โมงนี่แหละ
อ๋อเหรอครับผมได้เดี๋ยว
เพราะดูทางเว็บไซต์มันดูไม่ได้มันกระตุกกันตอนนี้ได้ข่าวมาลักษณะนั้นนะคะ
อ๋อ โอ้โหดีมากเลยครับเดี๋ยวว่างๆผมจะไปเยี่ยมนี่ครับได้ไปหาพี่ม่อนอีกครับ
ค่ะห้องค้า CMB แถวหาดใหญ่ติดหรือยังคะ
ไม่ทราบครับไม่ได้ไปเลยครับ เคยไปครับเคยไปจำไม่ได้จริง
บอกห้องค้าที่หาดใหญ่ติดด้วยนะ
ครับครับได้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 
เดี๋ยวดู 16 นาฬิกาไม่ทันอันตรายตั้งหลักไม่ทันไปดูเขาตอนเช้าไปแล้ว
อ๋อ ครับ โอเค ครับผม ก็ โดยวันนี้ก็คือเอาเป็นตัวไหนก่อนครับหุ้นหรือ future หรือทองครับ
เอา future มาก่อนกันแล้วกันเพราะยังเทรดอยู่
โอเคฟิวเจอร์ก็ยังลุ้น long ไปต่อนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะคนที่ยังไม่ long อาจจะต้องเหมือนกับกล้าเสี่ยงนิดนึงนะครับก็ถ้าจะ long นะครับก็ต้อง long วันนี้ครับแล้วก็ขอจุด stop loss เอาไว้ที่905ครับถ้าหลุดก็เป็นจังหวะ cut loss สถานะ long ครับ
มีเข้ามีออกให้นะคะ
ครับครับครับเอ้ยอ๋อแต่พรุ่งนี้ผมไม่ได้นี่แล้วนี่ครับ
ก็เอาวันนี้ ออก 905ถ้าเกิดอะไรขึ้นขาลอง
โอเค ถ้างั้น ครับถ้างั้นวันนี้ก็คือนะครับสำหรับนักลงทุนถัดจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ตัวของ SET50 Series U นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แนวรับก็คือ912 910ยังสามารถ long ได้นะครับ
ค่ะ
เพื่อลุ้นวันพรุ่งนี้นะครับโดยมีแนวต้านนะครับต้านแรกอยู่ที่915นะครับถ้าข้ามได้920จะเป็นจังหวะขายสถานะ long นะครับส่วนการ short ผมขอดูตรง925ครับถ้าขึ้นไปแถวนั้นอาจจะต้องเลือกเป็นจังหวะ short แล้วครับ
ค่ะของคุณธีรศักดิ์เข้าเร็วออกเร็วนะคะค่ะแล้วไปดูในส่วนทองคำค่ะ
ตัวของทองคำนะครับ ทองคำ
เด้งมาอยู่ที่ 21,000 แล้วนะคะ เมื่อเช้าอยู่ที่ 27,000 นะคะ
ครับผม
700
ก็ดูจากแรงซื้อแล้วผมคิดว่าขอโฮอีกสักวันหนึ่งครับ ครับขอโฮอีกสักวันหนึ่งแล้วก็คืนนี้ถ้าพรุ่งนี้นะครับ มีการย่อตัวลงมาต่ำกว่า 21,000 ก็ยังไม่ต้องรีบขายนะครับแต่ถ้า คืนนี้นะครับไม่สามารถยืนพรุ่งนี้เช้าแล้วกันครับตัวของ Gold Future ตัวของ Gold Future นะครับยืนเหนือ 21,000 อาจจะต้องยอมขอ stop loss สถานะ short ที่ดูเอาไว้นะครับเพราะว่าการย่อตัวของราคาทองคำครับมันลงไม่มากพอนะครับแล้วก็มีการขึ้นของค่าเงินบาทที่ทำให้
ค่ะ
ราคาของตัวทองมันขึ้นไปเยอะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือยังขอ hold short ก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถ้ายืนเหนือ 21,000 ไม่ได้ก็ถือต่อไปครับ
ค่ะ
ครับผม
ทางคุณสุประทัศน์นะฮะมีคำถามเกิดขึ้นหุ้นอะไรนะที่คุณติดใจถามคุณธีรศักดิ์ได้เลย
ทุกตัวได้เลยนะครับ
ทุกตัวใช่ค่ะเชิญค่ะ คุณธีรศักดิ์เดี๋ยวถามคำถามจากคุณสุประทัศน์นะคะ
ที่ คุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ
ครับตัว UMI น่าสนใจไหมครับ
คุณสุภทัศน์เป็นใครอะครับ
เป็นผู้ดำเนินรายการรุ่นน้อง
<laughs>
อ๋อโอ
เด็กเด็ก
ครับ
เคครับ ดีครับดีครับผมไม่ทราบจริงไม่เห็นนะครับไม่ได้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวของ UMI ทดสอบเส้น200วันนะครับที่
ครับ ครับ
12.8 แต่ที่ปัญหาของ UMI เนี่ยคือผมไม่รู้ว่าใครเล่นกันอยู่นะครับเพราะนั้นก็ต้องหวังว่า เจ้าที่ไหนหรือว่าคนนักทุนมาสนใจครั้งนึงสัญญาณซื้อนะครับของ UMI จะเกิดเมื่อกลับขึ้นมายืนเหนือ13บาทครับขอเป็น follow buy แล้วกันครับ
อ๋อ13 บาทควรซื้อใช่ไหมครับ
ถ้ากลับขึ้นมาเหนือ13บาทได้จะเป็น follow buy ครับแล้วก็แนวต้านอยู่4บาทครับ
ครับ
เป็นในกรอบแคบๆครับผม
อ๋อ
จะเอาหรือยัง
แล้วมีตัวอื่นไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับที่น่าสนใจครับ
อ๋อตัวที่น่าสนใจนะครับ
ที่ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยครับ
ตื่นเต้นหน่อยมันไม่ทันแล้วอะครับผมเดี๋ยวไว้วันพุธหน้าเลยดีกว่าครับผมวันนี้คงไม่ทันแล้วครับหลายวันเดี๋ยวรับผิดชอบไม่ไหวครับ
รับผิดชอบไม่ไหว
รับผิดชอบไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
คุณสุภทัศน์นี่เขาชอบเด็กเพิ่งจบมาของร้อน
อ๋อของร้อนนะครับได้
อยากเล่นของร้อน
ครับผมครับผม
<laughs> ได้เรียบร้อยไหมคะ
แล้วมี
ค่ะ
อยู่เรื่อยๆครับมีอยู่เรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ
อ๋อได้ ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
ค่ะ